มีรถไฟฟ้าอยู่คันหนึ่งนะครับ ด้วยความที่มันดึกก็เลยมีผู้โดยสารน้อย มีผู้ชายอยู่สามคน ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงใส่กระโปรงยาวคลุมตะตุ่มนะครับ ผู้หญิงก็คิดสนุกก็เลยบอกผู้ชายกลุ่มนั้นว่า ฉันจะเปิดตัวตุ่มให้ดู ถ้าคุณจ่ายคนละยี่สิบผู้ชายก็บอกโอ้ได้ได้ผู้ชายก็จ่ายคนละยี่สิบผู้หญิงก็รับเงินมา แล้วก็เปิดตะตุ่มให้ดู ผู้ชายก็อู้ พอผ่านไปสักพัก ผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าคุณจ่ายฉันคนละร้อยฉันจะเปิดหัวเข่าให้ดู ผู้ชายก็บอกได้ได้ได้ผู้ชายก็จ่ายคนละร้อยผู้หญิงก็เปิดหัวเข่าให้ดู ผู้ชายก็ตบมือแล้วก็รู้ใหญ่เลย พอผ่านไปสักพัก ผู้หญิงก็คิดสนุกก็เลยบอกว่า
Okay.
ถ้าคุณจ่ายฉันคนละห้าร้อยฉันจะให้ดูขาอ่อน ผู้ชายก็บอกเออได้ได้ได้ผู้ชายก็จ่ายคนละห้าร้อยผู้หญิงคนนั้นรับเงินมาแล้วก็ค่อยๆเปิดขาอ่อน ขาวเรียวเลย ผู้ชายก็อู้ พอรถไฟไปถึงได้สักพักนึงละ ผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าคุณอะจ่ายฉันคนละพันอะฉันอะจะให้ดูที่ฉันผ่าไส้ติ่ง ผู้ชายสามคนนั้นก็ดีใจใหญ่เลยตบมือแล้วก็บอกว่า โอ้เงินพันเดียวคงไม่พอหรอกงั้นเปย์หมดกระเป๋าเลย อยู่ดีๆอ่ะผู้หญิงคนนั้นก็มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็บอกว่านี่ไงโรงพยาบาลนี่เองที่ฉันผ่าไส้ติ่ง